เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักเทื่อ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะด้อกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดน้อมึงจั่งสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแหน่ ทบทวนอิหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเซาฮักแต่โดนแล้วบักหูขี้ เขากำลังสิถิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเซาฮัก เขาหลูโตนชาติหน้ามึงซื่อๆ เขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้ง สิเว้าอิหยังเขาก็บ่กลับคืนมาใหม่ ได้แล้วถิ่มหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ฮักมึงแล้วฮู้บ่ มึงบ่ต้องไปง้ออิหยังให้มันยาก ทำใจให้สบายบ่ต้องปาก ฮู้อยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเฮ็ดใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแหน่ ทบทวนอิหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเซาฮักแต่โดนแล้วบักหูขี้ เขากำลังสิถิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเซาฮัก เขาหลูโตนชาติหน้ามึงซื่อๆ เขารอ